สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัดไทยนะครับวันนี้ช่องอัดไทยก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญหรือก่อนการซื้อการขายนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลดีๆเหล่านี้มาฝากเป็นประจำนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับถือว่าช่องของเรานั้นจะได้รวบรวมข้อมูลนะครับเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นแบบ ที่ระลึกและก็แบบหมุนเวียนนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับรับรองเป็นข้อมูลความจริงแน่นอนนะครับที่จะนำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับดูไว้ ว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนและมีราคาซื้อขายกันหรือยังนะครับเราก็มาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้นำอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่บอกได้เลยว่าน่าเก็บสะสมมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับกับชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับนั่นก็คือเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยปีหอสมุดแห่งชาตินั่นเองนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักที่ สิบห้า กรัมนะครับเป็นเหรียญชิวเปอร์นิเกิลนะครับจำนวนการผลิตนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับถึงมีที่ไปที่มาว่าน่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่แค่ สองแสน เหรียญแค่นั้นเองนะครับจึงทำให้ราคาณขนาดนี้พุ่งขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นก็ถือว่ามีความที่แพงน่าดูนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเหรียญสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับราคานั้นเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในตอนท้ายนะครับว่ามีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่บอกได้เลยว่า สูงแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยปีหอสมุดแห่งชาตินะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะครับ เป็นเหรียญชิวเปอร์นิเกิลนะครับ ลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับและพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลนะครับ โดยพระบรมรูปแต่ละพระองค์อยู่ภายในรูปทรงรีนะครับ ลักษณะล็อกเก็ตล้อมเพชรนั่นเองนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ารัชกาลที่ห้านะครับเบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามนะครับ ส่วนลวดลายด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นนะครับกลางเหรียญมีรูปด้านหลังของเหรียญที่ระลึกหอ พระสมุดวชิรญาณนะครับใต้รูปด้านหลังของรูปเหรียญที่ระลึกหอพระสมุดวชิรญาณมีข้อความบอกราคาว่า ยี่สิบ บาทนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า หนึ่งร้อย ปีหอสมุดแห่งชาตินะครับ สิบสอง ตุลาคม สองสี่สี่แปด ถึง สองห้าสี่แปด และประเทศไทยตามลำดับเบื้องล่างมีรูปหนังสือวางเรียงอยู่นั่นเองนะครับก็ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับจาก สองสี่สี่แปด ถึง สองห้าสี่แปด นะครับ วันครบรอบวาระก็คือ สิบสอง ตุลาคม สองห้าสี่แปด นะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือ ห้า ตุลาคม สองห้าสี่แปด นะครับและก็จำนวนการผลิตอย่างที่บอกนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับกับชนิดราคา ยี่สิบ บาทนี้นะครับมีเพียงแค่ สองแสน เหรียญแค่นั้นเองนะครับจึงทำให้ราคานั้นเขาประเมินไว้นะครับอ้างอิงตามหนังสือกระสาบนะครับ ราคาประเมินของเหรียญนี้อยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับกับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าราคาซื้อขายทางออนไลน์นั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับแต่ถ้าราคาซื้อขายทางออนไลน์เหรียญที่ว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือเหรียญที่ใหม่ๆนั้น มีมูลค่าที่สูงขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับก็ถือว่าราคาสูงขึ้นจากที่เขาประเมินไว้อ้างอิงตามหนังสือนะครับ ถ้าราคา ฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นั้นลงซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับกับเหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคา ยี่สิบ บาทกับเหรียญครบรอบ หนึ่งร้อย ปีหอสมุดแห่งชาตินั่นเองนะครับจึงเป็นเหรียญที่บอกได้เลยว่ามีราคาน่าสะสมเพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่น้อยนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตอยู่แค่ สองแสน เหรียญแค่นั้นเองจึงทำให้เหรียญมีราคาที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าราคาซื้อขายที่แท้จริงนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับและก็อย่างที่บอกนะครับเหรียญที่บอกว่าราคาสูงหลักพันขึ้นนั้น เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับคือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าเหรียญที่มีความสึกหรอนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนั่นแหละครับเก่าก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับใหม่ก็มีราคาที่แพงอย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นเองนะครับว่าจะอยู่ในสภาพไหนนะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับ ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมและก็ก่อนการซื้อการขายนะครับ ใครที่อยาก สะสมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับทางเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์นะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีราคาซื้อขายกันที่เท่าไหร่อยากเก็บสะสมก็ลองเข้าไปดูได้หรือใครอยากขายก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราลงฝากซื้อฝากขายกันได้นะครับในเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม